สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการบันเทิงมื้อดึกนะครับ กับคมชัดลึกเม้นต์เม้าท์
แม่นเมามือดึกนี่กินได้ปะ
กินได้พี่ฝน 4 ทุ่มเรายังหิวกันอยู่นะ
อะไร <laughs> กินได้ แล้วก็
สำหรับ
วันนี้ก็เราก็เลยต้องมาเสิร์ฟ
เสิร์ฟอาหารจานร้อนจานด่วนสำหรับข่าวบันเทิงจานเบลอเลยนะพี่ฝน <laughs> รสชาติวันนี้ดูปลาแรมปลาแรมนิดนึงนะคุณผู้ชมเพราะว่าวันนี้อากาศเราข้างนอกนี่ฝนตกนะทำให้
รสชาติเป็นยังไงวันนี้ <laughs> โห
อาหารที่เรามาเสิร์ฟวันนี้น่าจะแบบเกิดอาการป่วยนิดนึงนะ
ต้อง อ๋อเหมือนหนุ่มคนนี้หรือเปล่าที่ป่วย
ใครพี่
ฟิล์มรัฐภูมิไม่ใช่จริงๆคือต้องบอกว่าเมื่อวานเราเพิ่งเจอฟิล์มในงานครบรอบ
ใช่
42 ปีเนชั่น
42 ปีเนชั่น ซึ่งมาก็มาแบบ อุ้ยก็ปกตินะพี่ฝน แต่ว่าแบบ
ใช่ก็มาแบบหล่อเลยนะหล่อมาก
ใส่แว่นใส่นี่มานะ แบบหล่อมาเชียว แต่ว่าวันนี้นะ
ใช่
ล่าสุดว่าเมื่อตอนบ่ายนี่เอง
ใช่ค่ะคือจริงๆจริงๆต้องบอกก่อนว่าวันนี้คือทาง
กับ
RS มีงานแถลงข่าวเปิด
ถูกต้อง
กล่อง
ซันบ็อก
ใช่ซึ่ง
ของอาเฮียฮอ
เขาเรียกอะไรเป็นกล่องทีวีดาวเทียม อันใหม่
ซึ่งจะให้ถ่ายทอดฟุตบอล
ใช่ก็มีลาลิกาสเปนที่ตอนนี้ที่ทาง RS เปิดตัวไปนะ
มันก็เป็นยังเป็นศึกที่ยังไม่จบนะสำหรับเรื่องราวกล่องเรา
เดี๋ยวต้อง
พับเก็บไว้ก่อนสำหรับเรื่องกล่องพี่ฝนมาลุยกันเรื่องข่าวคุณฟิล์มดีกว่า เพราะว่าเมื่อวานนี้นะ
ใช่
มาร่วมงานของเราอยู่ดีๆ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยในรายชื่อแขกผู้ที่จะไปงาน
ซันบ็อกวันนี้
เปิดตัวซันบ็อกวันนี้จะมีหนุ่มฟิล์มด้วย ซึ่งทาง RS Promotion เนี่ยได้ออกมาแถลง เหมือนแบบส่ง SMS มาให้นักข่าวอย่างนี้นะบอกว่าแขกที่ไม่ได้ไปก็คือหนุ่มฟิล์ม
จ้ะ
ด้วยเหตุที่เพราะว่าเป็นโรคภูมิแพ้
ใช่ซึ่งฟิล์มเขาก็โพสต์รูป
ในอินสตาแกรมใช่ไหมพี่ฝน
เขา ใช่ในอินสตาแกรมแต่ตอนนี้คือเหมือนถูกลบไปตั้งแต่เมื่อช่วงบ่าย
เหมือนเขาคิดอะไรได้สักอย่างหนึ่งนะ
คือรูปที่โพสเนี่ยคือเป็นรูปที่ทางฟิล์มเขาถ่ายข้างหลังตัวเองเป็นแบบว่าเป็นภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือลบไปแล้ว
นะ
ก็ยังไงก็ไม่รู้นะ
ซึ่งเมื่อวานนะก็ได้สัมภาษณ์นะถึงว่าจะไม่ได้ไปงานนั้นก็เราก็เก็บสัมภาษณ์มา
ไม่ใช่ คือเมื่อวานอะทุกอย่างของฟิล์มยังดูปกตินะ
ดูดีมากดูโอเคดูแบบ
ใช่คือตอนที่มางานเราในช่วงประมาณ 11 โมงถึงบ่ายโมงอะไรเงี้ยยังปก่ติดีแต่ว่าเมื่อวานนะมันเกิดเหตุการณ์ว่านักข่าวดันไปเจอแอนนี่บุ๊กที่งานงานหนึ่ง
ใช พนักงานงานหนึ่ง
ซึ่งแอนนี่เขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์พร้อมกับน้ำตาคลอนิดๆว่า
ผม ว่า
คุณแม่เขาป่วยอยู่ ICU แล้วคืออยู่ที่ ลำปาง
ลำปาง
แล้วคือเขากำลังที่จะไปรับคุณแม่เนี่ยมารักษาตัวแล้วเขาบอกว่าเรื่องราวเกี่ยวกับฟิล์มเนี่ย
ฟิล์มเนี่ย
คือเขาก็ไม่ได้เอ่ยชื่อนะเขาบอกว่าเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลเนี้ยเขาไม่ขอพูดถึงแล้วจะไม่เอ่ยชื่ออีกแล้วแล้วไม่อยากได้ยินชื่อนี้อีกแล้วเขาก็บอกว่า
วลีเด็ดหรือเปล่า
วันนี้ <laughs> เขาก็บอกว่า เขาก็อยากให้อีกฝ่ายหนึ่งอะเลิกพูดถึงเขากับลูกสักทีแล้วเขาบอกว่าถ้าไม่รักเขากับลูกเนี่ย
ก็ไม่ต้องมารัก
ก็ไม่ต้องมาพูด ไม่ต้องมารัก
แล้วก็
แล้วถ้า สักวันหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเวลาผ่านไปแล้วคิดได้
ถ้า อย่ามารับเป็นลูกนะ
บอกว่าอย่ามานะอย่ามารับเป็นลูกก็เลยวันนี้คือทุกคนก็คิดว่าจะได้เจอกับฟิล์มในงานซันมอก
จะไปตามฟิล์มนะแต่สุดท้ายก็แห้วไปนะจ๊ะ
แต่ว่า ใช่เพราะฟิล์มเขาเป็นภูมิแพ้
อ่ะล่าสุดนะพี่ฝนสำหรับฟิล์มนะจะมีเรื่องละครเรื่องแผ่นร้ายพ่ายรักที่กำลังจะเล่นกับแมทพิรณีนั่นเองทางช่อง
อ่ะ อืม
3 ซึ่งเรายังไม่ทราบว่าจะเป็นละครเย็นหรือหลังข่าวแต่ทางฟิล์มเนี่ยได้บอกเปรยๆมาว่าอาจจะเป็นหลังข่าวอะไรอย่างนี้
อืม อืม
นะกับการกลับมาครั้งนี้พี่ฝนกับละครที่ฟิล์มเนี่ยห่างหายไปจากหน้าจอเนี่ย 2 ปีเพราะเรื่องล่าสุดก็คือสวยและเชิด
2 ปีเนอะประมาณ 2ปีกว่า สวยเลิศเชิดซอตอนนั้นกับเจนนี่
สวยและเชิดซอนที่เล่นกับเจนนี่ แล้วก็แบบเหมือนห่างหายไปกับจาก
เอ้ยจริงๆก็ไม่ถึงว่าไม่นานนะแต่คือถ้าบอกว่าเป็นละครฟรีทีวีถือว่าประมาณ2ปีกว่าแต่เพราะจริงๆเขาก็มีละครกับทาง
วงการโทรทัศน์ไทยไปนะ ใช่ ช่อง 8 ใช่ไหม
ช่อง 8ด้วย
ก็จะไปถามว่าเอ้ยกลับมาแบบฟรีทีวีอย่างงี้เหมือนแบบ
อ่า
จะมาทวงบัลลังก์ซุปตาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ฟิล์มก็เลยบอกว่าโอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกพี่เพราะว่าแบบ
อืม
คนเรานะมีขึ้น
ส่งวิญญาณฟิล์มเลยอ่ะ
มีขึ้นมีลงอะไรอย่างงี้ฟิล์มบอกนะเขาก็ปลงอะไรแบบว่าการเวลามันก็เปลี่ยนแปลงไปอะไรมันก็ไม่แน่นอนนะพี่ฝนนะ
เออ อืม อื ม
เราก็ต้องติดตามให้กำลังใจฟิล์มเนาะ
เออ
ว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งนะเขาก็ยังมีละครกับช่อง 8 ตีใหญ่
ใช่ตีใหญ่ตีใหญ่หูยตอนนั้นตีใหญ่ถ้าย้อนไปสักประมาณ2 เวอร์ชันก่อน
ถ้านึกถึงตีใหญ่อันนึกถึงพี่นก
เมื่อวานพี่น้องว่าตีใหญ่มาก
พี่นกฉัตรชัยมาเป็นมาดตีใหญ่มาก
ใช่นั่งอยู่ในรถสวมแว่นดำแล้วแบบโอ๊ยกรี๊ดมากพี่นกเท่มาก
นะก็เลยแบบไปถามฟิล์มว่าเอ้ยเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้เห็นว่ามีก่อนหน้านี้มีข่าวกับใบเตยอาสยามนะ
อืม ซึ่งเล่นเรื่องนี้ด้วยกัน
ก็เลยสงสัยว่าจะปั่นกระแสกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ว่า
อืม
ละครก่อนละครจะ on air อะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกฟิล์มบอกว่านะมันเป็นเรื่องที่แบบ
อืม
ธรรมดา ก่อนละครจะออกไง
เอาธรรมดาคืออะไร อ๋อ คือธรรมดาคืออะไรเรื่องธรรมดาเนี่ย
เป็นเรื่องแบบ คนเขาจับโน่นมาโยงใส่กันอย่างนี้ง
อืม
งี้นะพี่ฝนเขาเลยบอกว่าไม่มีอะไรหรอกสำหรับ
เป็นพี่น้องกัน
ใบเตยเนี่ยก็เป็นพี่น้องกันร่วมงานกันเฉยๆแค่นี้มันคนเขาคิดมากไปเองเพราะว่าใบเฟิร์นก็แบบนะ
อืม อืม ใบเฟิร์น
จำภาพได้เลยอะ
ใบเตย
ใบเตย
เอออย่ามาว่าน้องเฟิร์นเฟิร์นชินะ
ออรี่ค่ะเพราะว่าใบเตยเนี่ยไปเจองานอันนี้นะ
<laughs> ไม่ใช่ ทีวีพูสตาร์ปาร์ตี้
ทีวีพูสตาร์ปาร์ตี้นะโอ้โห มาสักคุณ
น้องแต่งตัวเปรี้ยวมากจริงๆเซ็กซี่สุดๆอ่ะก็เดี๋ยวรอดูตีใหญ่ในเวอร์ชันฟิล์มแล้วก็
สั้นสุดอะ สั้นสุดในชีวิต กับ ใบเตย
ไม่ใช่สิหมายถึงละครของฟิล์ม
อ๋อ
แผนร้าย
แผ่นลายพ่ายรักจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามเนาะ
ไพ่รัก เดี๋ยวมารอดู ส่วนเรื่องคดีก็คงต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทนายของสองฝ่ายเขาไปคุยกันปะ
ใช่ถ้า แอนนี่บอกว่าจะให้หยุดก็ควรจะหยุดตรงนี้เนาะ
คือหยุดหมายถึงว่าต้องจบกันคือตกลงกันให้ได้นะเพราะอย่างเงี้ย่คือมันตกลงกันไม่ได้ก็มันก็ไม่จบหรอกนะ
เออ ใช ต่างฝ่ายต่างแบบอู้กระกระซังเราต้องติดตามมันต่อไปเนาะ
มาถึงเรื่องของเรากันบ้าง
อ่ะ อีกเรื่องคือล่าสุดนะพี่ฝน่
ใช
ฮือฮามากเลยนะ
เรายอมรับว่าเราฮือฮา
ถูกต้องสำหรับนุ่นวรนุชพี่ฝน
ใช่
เตรียมจะลงรับละครเรื่องอีสา
อีสาน ซึ่ง คือต้องบอกก่อนว่าละครเรื่องนี้ละครอีสานเนี่ย
ใช่
นุ่นไม่ได้เล่นให้กับทางช่อง7
หรือช่อง 3
ช่อง3 คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่นุ่นเล่นกับทาง Exact
อ่า
ทางค่ายของพี่บอยถกลเกียรตินั่นเอง
ใช่
ซึ่งนุ่นเขาก็ยอมรับแล้วว่าเขามาช่วงบ่ายพี่แป๋วก็ได้คุยกับนุ่น
ได้โทรศัพท์ลิงกลางไปนะ
ก็เลยคุยว่าเนี่ยมีข่าวว่านุ่นเล่นอีสานนุ่นเขาก็บอกว่ายอมรับว่าจริงแต่คือละครเรื่องนี้คือนุ่นคุยกับพี่บอยแล้วแต่ว่าจะไม่ได้ปีนี้นุ่นบอกว่าคงจะเป็น
ยังไม่รู้ คือจะเป็นโปรเจกต์ในปีหน้า
ใช่เป็นโปรเจกต์ในปีหน้าส่วนเรื่องว่าเล่นกับใครจะ on ช่องไหนเวลาอะไรบทเป็นยังไงนุ่นบอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้คือได้คุยแค่ว่าพี่บอยเนี่ยมาเสนอบทเรื่องนี้ว่าให้นุ่นเล่นเป็นอีสา
แต่ก็ยังไม่รู้ คร่าวๆก็คือมีนุ่นนั่นเอง
ใช่ก็คือวางตัวไว้แล้ว
ซึ่งหลายคนก่อนหน้านี้นะพี่ฝนต้องเล่าบอกว่า ต่าง มีคนจับตามองว่าอุ๊ย่
ใช
นุ่นจะไปลงช่องไหนอะไรยังไงกับใครไม่ว่าเป็นสาวพระเพลงที่ก่อนหน้านี้กับพี่ตู่นพพลหรือว่าจะเป็นกับพี่ไก่วรายุทธ
ใช่ ใช่เพราะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเพราะพี่ไก่เองก็บอกว่าเขาก็ชื่นชมในความสามารถของนุ่น
ใช่อยาก ได้นุ่นอะไรอย่างนี้ในแค้นเสน่หาหลายคนก็ตีความกันไปเรื่อยนะแต่สุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องนี้ก็ได้ที่คนสงสัยกันว่านุ่นจะมาเล่น
ให้กับ
ให้กับ
Exact ก็คือ
Exact อย่างนี้
ตอนนี้แน่นอนแล้วว่าเรื่องอีสานเนี่ยนุ่นเล่นแล้วก็เป็นละครของ
ถูกต้อง
Exact แต่ต้องมารอดูกันว่าพระเอกคนไหนของค่าย Exact ที่จะได้ประกบนุ่นมนุษย์
ประเดิมเขาเรียกประเดิมมานุ่น
จริงๆนุ่นน่ะเขาเคยเล่นเรื่องอีสานมาแล้วนะ ใน
ในตอนยุคพศ 2541
ใช่
ที่พี่
พี่ต้อมรัชนีกรเล่นเป็นอีสานแล้วซึ่งตอนนั้นน่ะนุ่นเขาเล่นเป็นคุณหญิงโสภา
ต้อมรัชนีกร คุณหญิงโสภาพรรณราย
โสภาพรรณรายเล่นคู่กับพี่วุฒิอัศดาวุฒิแต่ตอนเนี้ยคือมาสลับกันนุ่นเนี่ยมาเล่นเป็นอีสานเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าเล่น
ถูกต้อง บทบาทนะจะเข้าถึงได้ขนาดไหนอะ
แต่นุ่นเขาไม่ใช่แต่เรื่องเนี้ยขอบอกว่า เราเอาความรู้สึกส่วนตัวคือเราว่านุ่นเล่นได้เพราะว่าเรื่องเนี้ยอีสาเป็นนางรำแล้วนุ่นเป็นคนที่แบบว่าเขาเก่งด้านรำอยู่แล้ว
ใช่ และอีกอย่างหนึ่งคือนุ่นเขาเคยเล่นบทแรงๆแบบนี้ในร่างนครานะจำได้ไหม
จริง ใช่ แต่อีสานนี่ก็ไม่ได้แรงมากนะแต่ใช้ผู้ชายเปิดเฉย
ถูกต้อง นั้นเราก็ต้องไปดูว่านุ่นในบทของบทบาทของการใช้ผู้ชายเปลืองจะเป็นยังไงเนาะพี่ฝนเนาะ
อ่ะ เออไม่ค่อยเห็นนะจริงๆอ่ะมาอีกคนนึงอันนี้พระเอกพระเอก
คนหนึ่ง พี่เคนธีรเดชนะ
โอ้เมื่อวานพี่เคมาหล่อมาก
มาควง
หล่อมาก
ภรรยามาเนาะ
ใช่โอ้โหพูดซะปิดทางฉันเลยอ่ะ
เขาควงภรรยามาพี่หน่อย
ใช่มากับพี่หน่อยบุษกรแต่แบบว่า
แอบแซวพี่แป๋วเรานะว่า
เออจะเหมือนพี่หน่อยซะทุกอย่าง
จะเหมือนพี่หน่อยทุกอย่างแล้วนะ
เออนะเดี๋ยว
ทั้งทรงผมทั้งเนื้อ
เรื่องส่วนตัวก็เหมือนอะ
<laughs> นะนิดนึงอะ
อ่ะ
พูดถึงพี่เคนล่าสุดเขาบอกว่าพี่เคนเนี่ยจะถอนตัวออกจาก
จ้ะ
เขาลือกันว่าจะถอนตัวออกจากมัจจุราชสีน้ำผึ้ง
มัจจุราชอืม ใช่แล้วที่
มัจจุราชสีน้ำผึ้งตามแอปทัศออนไปซึ่ง
ใช่
ล่าสุดไปถามพี่เคนบอกว่า
พี่เคว่าสรุปว่า
ถอนหรือไม่ถอนอะไรอย่างงี้พี่เคนก็ยืนยันฟันธงมาเลยว่าแบบไม่ถอนเพราะว่ายังรับเล่นอยู่ไม่ได้มีอะไร
อ่า อืม <laughs> คือทุกคนสงสัยว่าพี่เคพี่หน่อยไปเป็นผู้จัดพี่เคนจะจองเป็นพระเอกของผู้จัดพี่หน่อยคนเดียวเปล่า
ไม่อันนั้นคือไม่ไงแต่ว่า
อืม
สำหรับเรื่องนี้ยังแบบยังเป็นพระเอกอยู่และจะมีนางเอกนะเป็นนางเอกใหม่ซึ่งหลายคนสงสัยว่าใครจะมารับเล่นบทแทนแอป
เธอลง อืม อืม
ก็ได้สรุปว่าเป็นน้อง
น้ำตาลชื่อน้ำตาล
น้ำตาลเป็นนางเอกใหม่นะยังไงก็ต้องติดตามนะ
อืม ช่วงนี้พี่เคนเล่นกับนางเอกใหม่เยอะเหมือนกันนะ
ถูกต้องในรักคุณเท่าฟ้าก็มารีเบอร์เนอร์นะคนสุดท้ายนะ
ใช่ เออส่วนแฟนๆพี่เคนที่บอกว่าถามหาเรื่องละครว่าอุ๊ยแบบหายไปนานเหมือนกันนะ
ก็เดี๋ยวจะมีเรื่องนี้แหละรักคุณเท่าฟ้า
ใช่
confirm มาแล้วว่าจะต่อหลังจากภูผาแพรไหมจบ
ใช
คุณก็จะได้พบกับพี่เคนในบทบาทของสจวตใช้นางเอก
่ ไม่ใช่ใส่จัวกับตันเอ
กัปตันโอ้ย
อ
ขอโทษนะคุณผู้ชม
<laughs> พี่เคนไปเล่นเป็นกัปตันเออ
กัปตันกับสจวตนี่คนละเรื่องกันเลยเนาะ
บอกพี่เคนเล่น
กัปตันขับเครื่องบินใช้นางเอก
ใช่แล้วประกบกับ
4คน
สี่คนเออ
ชมพู่เชอรี่พลอยเชอร์มานมารี
พลอยเชอร์มาน ใช่
เมื่อวานก็เจอผู้จัดของน้องมารีนะ
ก็คือพี่หน่อยนั่นเอง
พี่หน่อยขอเล่านิดนึงเหอะ
เออขอเล่านิดนึงให้เล่าเต็มๆเลยอ่ะ
พี่หน่อยนะ ไปถามว่ากับน้องมารีเนี่ยเป็นยังไงบ้างพี่หมายถึงแบบน้องเขาโดนกระแสข่าวเยอะมาก
อืม ใช่ แรงมากนะอืม
ไม่ว่าจะเป็นการถอดละครของสองเรื่อง
อืม
โดนผู้จัดรายอื่นๆในช่องบอกว่าน้องไม่ทำการบ้านมาสายอะไรงุ้นอย่างงี้
ว่า ไม่มีวินัยอ่ะเยอะแยะอืม
ไปถามพี่หน่อยเลยว่าเป็นยังไงพี่หน่อยบอกพี่หน่อยบอกว่ากับน้องมารีเนี่ยขอยืนยันได้เลยนะว่าแบบเป็นเด็กดีมีเขาก็ทำงานได้ดีมีวินัยในการทำงานแล้วก็
อืม อื ม อืม
ไม่มาสายอย่างที่เคยได้ยินมาหรือืว่าพี่หน่อยก็อาจไม่อาจจะได้ติดตามข่าวมากนักแต่ว่าเมื่อเขาได้มาสัมผัสน้องเนี่ยจริงๆเนี่ยพี่ฝนน้องก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ข่าวบอกเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยในบทของน้องมารีเนี่ยจะต้องเป็นพยาบาลพี่ฝน่
อ ม อืม อืม ใช
น้องเขาก็ไปหัดทำแบบการบ้านมาอย่างงู้นงี้เพราะว่าการทำงานพยาบาลเนี่ยมันไม่ใช่แบบ
อืม พี่หน่อยบอกต้องคล่องแคล่วเนาะเออ
จะแบบ มันต้องคล่องแคล่วไม่ใช่มันจะมาหยิบโยงยุ่งงู้นงี้นะน้องเขาก็ทำงานมาดีทำการบ้านมาดีแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
อืม
ไม่อยากให้แบบ กระแสเนี่ย
อืม
ไม่อยากให้กระแสไปแบบทำร้ายน้องมากเกินไปอีกอย่างนึงเนี่ยกระแสที่เขาพี่หน่อยได้รับมาตั้งแต่เปิดตัวนางเอกเนี่ยพี่ฝนพี่หน่อยบอกว่าหลายคนนะในอินเทอร์เน็ตเนี่ย
อืม เอออ่ะ อืม
บอกว่าอะถ้าใช้คนนางเอกคนนี้จะไม่ดูทำไมต้องใช้นางเอกคนนี้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้พี่หน่อยบอกว่าสุดท้ายเนี่ยอยากให้แบบ
อันนี้จะไม่ดู อืม
เรื่องทั้งหมดเนี่ยอยากให้ไปดูการทำงานของน้องดีกว่าว่าแทนที่จะมาตัดสินโดยที่แบบจากผลงานที่ผ่านมาอยากให้น้องเนี่ยเขาได้พิสูจน์ตัวเองผ่านผลงานชิ้นเนี้ยว่าน้องเขาจะเป็นยังไงพี่ฝนอืม
อืม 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 ใช่คือพี่หน่อยเขายังบอกเราอีกว่าจริง
อืม
ๆ แล้วคือถ้ามองกันจริง ๆ คือมาน้องมารีเนี่ยเล่นละครมาแค่สองเรื่องเองจากสามหนุ่มเนื้อทองมาจนถึงแววมายุราพี่หน่อยบอกว่าจริงๆอ่ะ
ใช่ ใช่ก็ต้อง อืม อืม
คือต้องให้โอกาสน้องเขา
ถูกต้อง
คือเรื่องของการแสดงอ่ะพี่หน่อยเขาบอกว่า น้องค่อนข้างกังวล
อืมเพราะว่าแบบ
เป็นห่วงมาก
โดนมาหลายกระแสไงพี่ฝ่นเออ
ใช เออ พี่หน่อยเขาก็เลยบอกว่าเขาก็ให้คำแนะนำแล้วก็ปลอบใจน้องไปว่าตอนสมัยพี่เคนอ่ะ
อืม
พี่เคนเรื่องแรกๆอ่ะ นี่คือแบบว่าภูเขาเลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่หินพี่ฝนเป็นภูเขามันใหญ่มาก
เออเป็นภูเขาเลย บอกว่าพี่หน่อยบอกว่าแบบพี่เคนยังเป็นภูเขาเลยน้อง
เออ เออ
แล้วคือพอวันเนี้ยพี่เคนอะเล่นละครแล้วเป็นไง
คนติดตามกันมากแล้วก็คนชอบนะ
ใช่แล้วแบบฝีมือการแสดงแบบ สุดยอดเขาก็เลยบอกมารีว่า
อืม
มารีแค่อายุ20เอง
อืมก็ยัง
เออยังใช
มีโอกาสที่จะได้เดิ่นหน้าต่อไปไม่ต้องเป็นกังวลอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ ก็เดี๋ยวมารอพิสูจน์ความสามารถของมารีแบบที่พี่หน่อย
อืม เออ
บุษกรเพิ่งเป็นผู้จัดเรื่องเนี้ย
ถูกต้อง
บอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ น้องไม่ได้เป็นอย่างข่าว
อืม
เดี๋ยวเรารอ
ต้องรอดูนะคุณผู้ชม
ภูผาแพรไหมจบเมื่อไหร่ได้ดูเลย
ประมาณ เดือนหน้า
พี่ใช่เดือนหน้าเดี๋ยววันที่6ใช่ไหมเขาก็ทางช่อง 3ก็จะเปิดผัง
อืม เปิด แล้วละคร
แล้วละครใหม่
ครึ่งปีหลังว่าจะมีเป็นยังไงเราก็จะไปติดตามเอาบรรยากาศในงานมาให้พวกคุณ
เออนะ เออ ก็เสียดายที่เปิดผังคราวนี้ไม่มีธรณีเนาะ
ผู้ชมฟังอยู่แล้ว เพราะว่าธรณีเขาเปิด
<laughs> เปิดไปแล้ว
open grand opening ไปแล้วไงพี่ฝน
ก็คือแบบว่ายิ่งใหญ่ไปแล้วเรื่องเดียว
เออพลาดไม่ได้นะจ๊ะแต่ว่าเรื่องหน้าในช่วงหน้านะพี่ฝนจะบอกว่าคุณผู้ชมเตรียมตัว
ใช่ กิ๊ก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 
ตั้งตารอไว้เลยแล้วก็หาหมอนหาอะไรมา
ใช่ มาจิกกัน
จิกกัดเออเพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับคู่จิ้นพี่ฝนเออ
โอ้ยพูด เดี๋ยวมารอดูกันว่าคู่จิ้นที่เราเตรียมมาเนี่ยมีใครกันบ้าง
ถูกต้องติดตามครับ
มอบโอกาสที่คุณเคยได้รับ มอบอนาคตให้กับน้องๆรุ่นต่อไป เพียงคุณชำระหนี้คืนกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาก่อน 5 กรกฎาคมนี้ เพราะการมอบโอกาสทางการศึกษา คือการมอบอนาคตดีๆสำหรับทุกๆ คนที่ได้รับ กยศ ให้โอกาสให้อนาคต
พบกับ SMS ข่าวโฉมใหม่ที่ให้คุณได้มากกว่า SMS มาพร้อมกับคลิปสรุปทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรอบวัน กับ SMS Nation ทันข่าว ฟรี 14 วัน สมัครกดดอกจัน 424 000 111 แล้วโทรออกเพียง 49 บาทต่อเดือน
เนชั่นทันข่าวข่าวร้อนทันเหตุการณ์ไม่พลาดทุกข่าวที่เกิดขึ้นในรอบวัน
สอบถามเพิ่มเติมโทร 0 2338 3000 กด 3 หรือ www.nationnewmedia.com
อ่า
มา
กลับมาพบกับเบรกที่2ของเรานะพี่ฝน
ใช่เมื่อกี้แบบว่าเมาส์กันไปแล้ว
อย่างที่เกริ่นไป ช่วงนี้นะเป็นช่วงแบบเอาคืนกำไรให้กับคุณผู้ชมที่รอกันอยู่แบบว่าหลังจากที่ผลการสำรวจนะพี่ฝนเพราะว่า
จ้ะ ขึ้นก็มา จ้ะ
คลิปเหล่านี้ คลิปคู่จิ้นเหล่านี้มักจะขายดี
อ่า เออ ไม่ใช่คือดูจากว่าแบบ feedback กลับมาแล้วเมื่อ
ถูกต้อง
วานใน Facebook ของคมชัดลึก
ได้มีการโยนหินถามทางไปแล้วว่า
อืม
คู่จิ้นคู่ไหนเนี่ยถูกใจคุณมากที่สุดแล้ววันนี้เนี่ยเรารวบรวมกันมานะ
ยังไง เดี๋ยวขอเอ่ยชื่อก่อนว่าคู่จิ้นคู่ไหนบ้างใน Facebook เนี่ย
ใน Facebook เนี่ยเรามี 1 เต๋าคชา
AF เต่ากระชาย AF
2 โนริส
พี่โตโน่กับน้องเลสยังไง
3 บอยมากกี้
โอ้ยปกรณ์เรา
4 ณเดชน์ยายา
โอ้ยอาทิตย์กับดารุณี
และ 5 ใหม่ล่าสุดเลยนะ
จ้ะ
แกงส้มกับฮั่นเดอะสตาร์
โอ้ยคู่นี้ก็ไม่ธรรมดานะ
แต่ว่ายังไงผลการ
เรายังไม่บอกผล
ยังไม่บอกผล
เดี๋ยวเราให้ไปดูคลิปของเรากันก่อนว่า
จะ
แต่ละคู่เขาน่ารักแค่ไหน
ติดตามไปดูในคลิปเลยดีกว่าไปเลย ติดตามต่อไปครับอยากจะทราบว่าทั้งสองคนเนี่ยโดนจับเป็นคู่จิ้นกันรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ
รู้สึกยังไงนะฮะตอนแรกก็งงๆครับออกมาจากบ้าน
ตอนแรกเรางงว่าออกมายังไง
งงๆ ว่าเอ๊ะอะไรยังไงเราผู้ชายสองคนด้วยกันแล้วก็ต่างคนต่างชอบผู้หญิงก็มาเชียร์ให้แบบชอบกันอะไรเงี้ยแต่พออยู่ไปสักพักนึงก็อ๋อเริ่มเข้าใจแล้วว่า
เข้าใจ
สังคมสมัยนี้มันก็แบบว่ามีบ้างอะไรบ้างอย่างนี้
เปิดกว้าง
แต่เราก็ไม่ได้ไปว่าครับเพราะต่างคนต่างมีความคิดนะครับแต่ว่าเราก็เป็นตัวของเราเอง
ใช่ครับ
ใช่ครับก็เป็นเพื่อนกันสนิทกันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเต๋า คชาล่ะ คิดยังไงบ้าง
รู้สึกไงรู้สึกไง
ก็รู้สึกยังไงตอนแรกอย่างที่บอกคือออกมาเรางงเพราะเราไม่รู้อะไรวะอยู่ดีๆมายังไงเนี่ยทำไมมีแบบเลขมาคู่กัน
มี ป้ายฟงป้ายไฟมา
แต่พอเราออกมาได้สักพักหนึ่งเราก็แบบได้เรียนรู้อ๋อเขาคิดอย่างนี้อ๋อเขาอยากให้เป็นแบบนี้แบบนี้เราก็แบบ เราก็เข้าใจเขาเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกของเขาที่แบบได้เห็นเราคนออกมาคู่กันหรือได้
ครับ
มีผลงานอะไรประมาณ
มีมุมซีเรียสไหมอะไร
ซีเรียสไหมล่ะครับไม่ครับว่าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ
เออ
<laughs> ก็เลยแบบว่าสบายๆครับผมก็เป็นอย่างเงี้ยครับก็ปกติเรื่อยๆฮะก็ยิ่งดีครับที่มีคนมาชอบเราเยอะขึ้นนะ
ใช่มีคนคอยสนับสนุนเราขึ้น
ใช่ ครับ
โอเค ค่ บ
ครับ สวัสดีครับผมแกงส้มเดอะสตาร์8นะครับ
อ่ะจากกระแสในบ้านเนาะตั้งแต่อยู่ในบ้านแล้ว แฟนคลับเนี่ยจับคู่กันว่าเราสองคนเนี่ยจิ้นกันอะไรอย่างนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ครับผม ก็จริงๆก็ได้ยินมีข่าวนี้มาสักพักอยู่แล้วนะครับก็จริงๆเราก็ต้องบอกว่าเราก็ไม่ได้ซีเรียสถึงขั้นแบบโอ้โหเครียดจังเลยได้ข่าวได้โดนเป็นคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
เออ อืม
เหมือนกับว่าเราก็ทำหน้าที่ของเราแต่ว่าบางทีแฟนคลับก็อาจจะเห็นแค่บางมุมจากในรายการเขาเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราสนิทกันเป็นพิเศษหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วพี่น้องกันครับ
อืม อ่ะ
ครับ
ท่านล่ะ
ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรครับก็ใช้ชีวิตปกติแล้วก็ มีอะไรที่คล้ายๆกันก็คือชอบอะไรเหมือนๆกันมากกว่าครับก็คุยกันแล้วก็อย่างอื่นก็เป็นที่แฟนคลับชอบก็คงอยากให้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ต้องทำขนาดนั้นแต่ว่าก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆดำเนินไปปกติแต่สุดท้ายแล้วก็ถ้าเขามีความสุขก็โอเคครับแล้วก็มอบในสิ่งแบบนี้
เออ
เพราะจริงเขาถามว่าพวกเราก็ไม่ได้แบบว่า ตั้งใจใกล้ชิดกันเป็นพิเศษเพราะพวกเราก็คือดำเนินชีวิตต่อไปแต่ถ้าแฟนคลับเขาเห็นมันเป็นเรื่องเอ้ยมันอาจจะน่ารักสำหรับเขาก็โอเคครับ
ใช่
เล่นเล่นกันก่อนลาเพื่อแฟนคลับนิดนึง
ได้
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
พร้อมนะคะ5 4 3 2อ่ะ
เป็นคู่ที่ถูกโหวตว่าเป็นคู่จิ้นกันอะไรอย่างนี้รู้สึกไงบ้าง
ครับผม นี่เกลียดกันครับไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่นี่การแสดงแต่กันอยู่
เออ
ไม่หรอกครับจริงก็เราสองคนก็ขอบคุณนะครับที่แบบทุกคนจิ้นคู่เราอะไรอย่างเงี้ยก็
ค่ะ
อืม
ขอบคุณที่ติดตามละครของพวกเรานะครับ
ใช่
อืม
ค่ะ
มากกี้นะคะ
ก็รอติดตามในละครละกันนะคะเพราะว่า <laughs> ความจริงก็คือ เป็นพี่น้องกันค่ะคือ
ใช่ใช่
รักกันเป็นห่วงกันแต่เป็นแบบพี่น้องมากกว่า
ใช่แต่ถ้าถามว่าแบบคนที่แบบเวลาเราเป็นข่าวกันจริงนะว่าเฮ้ยเราดูสนิทกันมากก็ต้องพูดตรงเลยว่าเราก็สนิทกันจริงๆแหละแต่สนิทกันแบบพี่น้อง
ใช่
อืมอ่ะแล้วแบบสนิทกันมากอย่างนี้ คนส่วนตัวของด้านฝั่งมากกี้ล่ะเขาว่าไงบ้างเปล่าเอ่ยอย่างนี้
ไม่หรอก <laughs> หนูที่จริงแบบเรื่อยๆไม่ค่อยเขาเรียกอะไร ไม่ค่อยแบบ fix เรื่องอะไรคือเรามีความสุขอะไรเราก็ทำไปไม่ได้
อืม
ซีเรียส
แล้วความจริงคือก็สนิทกันหมดเลยแหละจริงๆ
ใช่สนิทกันหมดทุกคนแล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ดี
เป็นใช่เป็นแก๊งเที่ยวแก๊งเดียวกันใช่
ใช่
อืมอ่ะกับแฟนคลับเราอยากบอกอะไรครับถึงเขาบ้าง
ก็ยังไงแฟนคลับก็ขอให้จิ้นกันต่อไปนะขอให้รอชมละครของเรากันต่อไปนะครับรับรองว่าต้องมีแน่นอน
ใช่ ใช่
อาจจะอีกสักพักหนึ่งก็เดี๋ยวจะมีครับ
อาจจะยาวๆพักยาวๆแต่ก็รอ
ใช่แต่ว่ามีแน่นอนครับผม
ต้องรอนะคะ
ก็ยังไงขอบคุณที่ดูละครของเราสองคนแล้วก็อยากให้จิ้นคู่เราต่อไป
อ่ะมากกี้นะคะ
ใช่ ก็รอละครแล้วกันนะคะอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะก็จิ้นต่อไปแล้วก็รอดูละครแล้วกันนะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับผม
โอเคขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับแฟนๆคมชัดลึกครับผม
ครับผมกระแสกับกระแสที่ว่าเราสองคนเป็นคู่จิ้นกันอะไรอย่างนี้แฟนแฟนให้เราเป็นคู่จิ้นกันเนี่ยคิดยังไงอะไรอย่างนี้
ต้องขอบคุณนะคะที่ติดตามผลงานเราคิดว่าตอนที่เราเล่นละครด้วยกันแล้วมัน
ครับผม ใช่ คือได้ข่าวว่าอาการจิ้นเนี่ยมันคืออาการที่แบบว่าพอคนดูละครแล้วจิกหมอนกันรู้สึกว่าเออพระเอกกับคู่พระนางเนี่ยโอเคน่ารักกันจังเลยอะไรเงี้ยเขาจะแบบว่ารู้สึกว่าเออมันดูน่ารักกันแล้วเขาหลงไหลหลงรักในตัวของตัวละครตัวนั้นก็ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
อืม
รู้สึกว่าเราสองคนอะไรที่เคมีต้องกันจ้ะ
อะไรที่เคมีต้องกัน
ในความรู้สึกเรา
สำหรับยาย่านะคะ คิดว่าเพราะว่าเราทั้งสองคนเงียบจัง
เก๋
ทั้งสองคนเป็นคนที่ค่อนข้าง
<laughs> เก๋ที่ไหน
talent คือ
อ่า
อืม
แบบขี้เล่น เพราะฉะนั้นตอนที่เล่นด้วยกันแล้วมันจะมีแบบจังหวะที่เข้ากันได้
อืม ใช่ใช่อย่างด้วยวัยด้วยอายุที่แบบว่า
อืม
ใกล้กันนะใช่
อยากบอกอะไรแฟนคลับบ้าง
ครับก็ ฝากด้วยครับสำหรับธรณีนี่นี้ใครคลองนะฮะ29 ครับพรุ่งนี้ครับก็จะออนในวันแรกนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับผมหลังสีสันบันเทิงครับ
ฝากด้วยนะคะ
ทางช่อง 3 เนี่ยแล้วเจอกันครับขอบคุณครับผม
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
อืมบอกแล้วไง อุ้ยแต่ละคนนี้นะ
ฉันชอบ เอาส่วนตัวฉันชอบคู่บอยมากกี้เพราะว่ามันไม่ได้เพราะมันไปอยู่ตรงนั้นแล้วแบบว่าเราแบบเห็นความน่ารักของคู่เนี้ยต้องบอกก่อนพอในคลิปเสร็จตัดคลิปเสร็จบอยก็แบบว่าเฮ้ยขอลูกอมหน่อยอันนี้เล่านอกรอบบอยเขาบอกว่าขอลูกอมหน่อยมากกี้บอกเอออยากได้ลูกอมเหมือนกันซึ่ง
น่ารัก <laughs> อืม เออ ในมือบอยนั้นน่ะ
เรา ใน <laughs>
<laughs> ในมือบอยนั้นน่ะ
ซึ่งบอยเราก็คิดว่าแบบบอยมากกี้ขอลูกอมนะ
เออ
แล้วบอยทำยังไงซึ่งมันมีเม็ดเดียวไง
อืม
บอยก็เสียสละให้มากกี้จ้า
แต่ชอบตรงไหนรู้ไหม
<laughs> มากกี้บอกว่า
ชอบตรงที่บอกว่าเนี่ยถ้าไม่มีสื่อมัน
<laughs>
บอยก็ไม่ให้หรอก ปกติจะกินเองนะไอ้ลูกอมลูกนั้นน่ะ
โหมากกี้ว่าพี่บอยไม่จริงนะอ้าวเข้าข้างแต่จริงจริง
เออแต่ว่า จากในคลิปเนี่ยทุกคนก็จะแบบเห็นนะว่าแต่ละคู่เนี่ยเขาก็แสดงความคิดเห็นว่า
อืม
ก็แบบก็ดีใจที่แฟนคลับเนี่ยติดตามอะไรอย่างนี้
อืม อืม
แต่ว่าคู่ที่ชอบที่สุดในคลิปก็เหมือนที่พี่ฝนบอกมาบอยกับมากกี้น่ารักสุด
ไม่จริงๆคือจริงๆชอบทุกคู่นะอย่างคู่ณเดชน์กับยาย่าน่ารักมาก
อืม ใช่
ยาย่าเขาบอกว่าสิ่งที่ทำให้เขากับณเดชน์มีเคมีตรงกันก็คือเรื่องของความทะเลนซึ่งจริงมาก
ถูกต้อง เออ
ถ้าใครได้สัมผัสสองคนนี้คือสองคนนี้เคมีตรงกันเรื่องของความทะเลนความน่ารัก
จะบอกว่า ยิ่งกว่าลิงอีกคุณผู้ชม <laughs> เป็นลิงย่อมๆเลยก็ว่าได้
<laughs> ไม่ใช่ เขาตั้งคณะไงตั้งคณะเชิญยิ้ม
<laughs> เอ ออ่ะ
<laughs> อ่ะ
อย่างที่บอกไปผลที่เม
เมื่อื่วาน
อวานได้โยนหินไปบอกว่าใน Facebook นะว่าคู่จิ้นคู่ไหนโดนใจคุณผู้ชมมากที่สุดนะ
จ้ะ
ผลปรากฏว่าพี่ฝน
ว่า
สูสีกันมาเลยทีเดียว
ใคร
ระหว่างเต๋าคชากับแกงส้มฮั่นนะพี่ฝนคิดว่าใครพี่ฝนคิดว่าใคร
จริงเหรอ ก็เชียร์สองคนนะเพราะว่าแบบว่าจริงๆได้สัมผัสทั้งสี่คนทั้งสองคู่
เออ อืม
คือก็น่ารักกันคนละแบบอย่างเต่ากับคชาเขาก็แบบซีๆกันหน่อยก็คือแบบว่ารุ่นราวคราวเดียวกันส่วนแกงส้มกับพี่ฮั่นเนี่ยก็คือแบบว่าพี่น้องคือคอยดูแลใส่ใจอุ๊ยเลือกไม่ถูกอ่ะใครอ่ะ
อ๋อ เออ นะ ฮั่นแข็งแรงกับน้องแกงส้มชัดเจนเนาะเอ้ยตายแล้วน่ารักแล้วก็เต่ากระชานี่ก็น่ารักไม่หยอกแต่จะบอกว่า
เขามีฉายาด้วยอ่ะ อ่ะสรุป
รูปแต่เมื่อวานนี้ไม่ได้ตั้งใจนะไอ้รูปที่ตัดไปไว้ใน
เออ
Facebook อะ
เออ
เพราะว่าเอ็นเอียงไปให้เต่ากระชามากอะแต่ว่าคุณผู้ชมสุดท้ายที่สุด
ทำไม
ผลสรุปออกมาว่าจาก100เสียงนะ
100เสียง
100เสียงนะอุ้ยดูไฮ
ในห้องส่งไม่ใช่
โซมาก
ดูในดวงตาอ่ะ
100เสียงใน Facebook นะที่มาเม้นนะ
อืม
ฮั่นแกงส้มเป็นอันดับหนึ่งพี่ฝนอุ้ยดีใจด้วยเพราะว่า
โอ้ ยจริงเหรอ
จะบอกว่ากว่า60เม้นนะพี่ฝน
น่ารักมากอ่ะ จริงเหรอ
เป็นชื่อแกงส้มกับฮั่นแล้วจะบอกความน่ารักของแฟนคลับแกงส้มฮั่นนะเขาทำอย่างนี้เลยนะแกงส้มฮั่นแกงส้มฮั่นแกงส้มฮั่นแบบเป็นแบบ
เยอะมากเลยมั้ย
ร้อยๆคำอ่ะในหนึ่งเม้นอ่ะซึ่งแบบ
จริงเหรออุ้ยน่ารักอ่ะ
เอาใจไปเลยอ่ะ
ซึ่ง ซึ่งต้องแบบว่าเมื่อวานเราก็เจอน้องแกง
ใช่น้องแกงแต่ว่าพี่ส้มพี่ฮั่นไม่มา
พี่ฮันไม่มาเพราะพี่ฮันต้องเตรียมตัวสำหรับคอนเสิร์ตพี่เจเจตลิน
ถูกต้องนะ
แต่ว่าเสาร์อาทิตย์นี้จะได้เจอกับแกงส้มฮั่นนะในคอนเสิร์ต5 6 7 8 The Star คอนเสิร์ต
6 7 8 The Star ใครมีบัตรหรือว่าจับจองบัตรไปแล้วไปสนุกกันได้เลยเนาะ
โอ้ ใช่เพราะเดี๋ยวเราจะไปด้วย
ถูกต้องไม่พลาดอยู่แล้ว
ส่วนวันนี้เราต้องไปแล้ว
โอ้เวลาหมดจริงๆนะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เราสองคนอั๋นกับพี่ฝนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ